สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลานะที่พี่บ่าวคนโซ่นะ
<laughs> ไทย
บ่าวไทโซ่เนาะ
ครับผม
อืม
เออ ที่ว่าบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นบ่าวไทโซ่นะ
บ่าวไทโซ่นะ FC
พอเปลี่ยนแล้วก็
แล้วก็พี่เอกกี้ซียูเนาะก็จะได้เดินทางกลับบ้านก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่สวยๆงามๆแล้วก็จะพาไปดูบ้านหลังแรกของทีมสีสหาย
ครับผม ครับ โอเค
ที่ได้ทำกันนะไปดูฝีมือแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็รอ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวดีนะครับ FC วันนี้มีแต่สิ่งดีๆเนาะ
ทีนี้
ทั้ง
เตอร์ก็ดี
ได้รับรถไถแล้วก็เหล็กก็มาส่งนะฮะ
เล็กเล็กเล็กดี
เหล็กก็มาส่งเนาะเจนาไม่อยากจะต่อบ้านบ่ค่อยขายอยู่กิโลละ40 บาทเหล็กนะ
อะไร
เหล็ก เอาก็เอากำไรเนาะ
ขายจอยออก
โอ้ย
ซื้อต้องบังไปแล้ว
<laughs> นะ
ซื้อ10ขาย10
เอาวันนี้ก็จะมีข่าวดีมาแจ้งเนาะทุกท่าน
เกิดอะไรขึ้นครับผม
ข่าวดีมาแจ้ง
มีข่าวดีมาแจ้ง
ถูกต้อง
ว่าอย่างไงนี้
ข่าวดีมาแจ้ง
มีข่าวดีมาแจ้งเนาะตั้งแต่วันที่เรากลับไปบ้านแอนไนเนาะกุสุมานเนาะก็มี FC ใจดีนะ ไม่ประสงค์ออกนามจากต่างประเทศ
จากต่างประเทศเลย
ใช่
โอ้โห
โอ้
แล้วก็เมื่อวานก็เป็น FC ไม่ประสงค์ออกนามด้วยเช่นกัน
อืม
เราเริ่มกันเลยเนาะนะงบในการช่วยเหลือนะ
อ่า
อือฮึ
ก็ไล่ไปตั้งแต่คนแรกเลยเนาะท่านแรกเลยนะ
อืม
ก็คือคุณชุติมา 2,000 บาทนะแล้วก็พี่อัมพร500
อืม
บาท
อ
อืม
พี่อุบล 1,000 บาท
ืม
แล้วก็คุณอภิชยา 2,590 บาท ช่วยทำห้องน้ำนะ แล้วก็
อืม
FC ต่างประเทศนะ อันนี้จากอเมริกานะ
โอ้
อืม
เป็น 6,000 บาท
โอ
อือหือ
้
ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
เฮ้ย
เออ
6,000 บาท
ใช่ แล้วก็เมื่อวานมี
อืม
FC โทรไลน์มาเขาบอกไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
500 บาท
อ่ะ
โอเคเลย
รวมก็
รวมสิ
อืม
ไม่แม่ก็รวมไม่เป็นแล้วเนาะสู
อ๋อ
เอา
เอารวมนี่ก็
ลูก
เดี๋ยวแม่พ่อก็อย่าส่องกระดาษแม่สิ
ไม่เตรียมก่อนนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมเลยนะอันนี้สดๆเลย
ไม่เตรียมเลย รวมว่ายอดที่
โอเค
FC
ครับผม
นะก็
ได้สนับสนุนมาเนาะ
FC ใจดี
เอาแบบ
ต่อยอดให้กับพวกเรานะฮะ
โอเคโอ้โห
สดๆเลยเนาะ
แบบสดๆเลยรวมสดๆเลยนะ FC
อืม
นะก็ขอโทษขออภัยเนาะเราไม่ได้แจ้งนะฮะ FC
เดี๋ยวนะ ก็คุณชุติมาเนาะแล้วก็
แบบสดๆเนาะสดๆเลย
แบบสดๆเลย
2,000 บาทนะ
อืม
บวก500นะ
อืม
อืม
บวก1,000นะ
อืม
อืม
บวก2,590เนาะ
อืม
แล้วก็บวก6,000เนาะ
อืม
อืม
โอ้โห
บวกนะ500 นะคะ
ร้อย
เอาทำไมวะ 5,000 เอาหายไปอีกแล้ว กดผิดเมื่อกี้
อ้าว แจ๋วนะครับผม แจ๋วมากเลย
ไม่ได้เตรียมมานี่ มันแจ๋ว
นี่
มันสดๆ เลย
นี่ก็ 3,500 แล้วนี่ 3,500 นี่
3,500
เออ
3,500
บวก 500
บวก 500
บวก 6,000
บวก 6,000
บวก 2,590
บวก 2 โอ้ นี่ แล้วนี่ล่ะ เห็นไหม มันกดผิด
ลบ
ลบมันก็ไปหมดอีกนี่
โอ้
ไม่ต้องอยากรู้หรอก
ไม่ต้องอยากรู้แล้ว
ค่อยละงงเลย
นะ เราก็มี
เออ เหนื่อยเด้
ประมาณ เอาประมาณ
แบบนี้นะ
นี่นะฮะ FC
เออ ดูในบวกเอง
ดูในสมุดเอาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
อันสองนิ้วนี้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะ ที่แม่พิมพ์ไว้นะ
โอเค โอเค
แต่ที่จริงแกก็บอกชื่อมาอยู่หรอก แต่ว่าไม่ประสงค์ออกนาม นะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ FC ที่เมตตาเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ที่สมทบทุน
สมทบทุนนะ ช่วยเหลือผู้ไม่มีโอกาสเนาะ แล้วก็เราก็จะทำโครงการนี้ให้ยืดยาวที่สุด ให้ยาวนานที่สุดให้ได้หลายหลังที่สุดนะ
โอ้ วันนี้
แล้วก็พากันเดินหน้า
สู้
สู้ นี่
ทีมงานของเราสู้ตาย
ใช่
นี่
ทีมงานคุณภาพนะฮะ
แล้วอันนี้คือยังไม่รวมนะ กับเงินของพี่คนใต้ คนใต้ไม่ทิ้งกันนะ ยังไม่ได้รวมนะคะ ของพี่คนใต้
อันนี้ยอดย่อย
200,000 บาท
ยอดย่อยก็เขียนลงเป็นนี่แหละ แล้วก็มาชี้แจงว่าเราใช้ในส่วนไหน
ที่จริงอ่ะ
ห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไป
6,000 บาทนี้มาจากต่างประเทศน่ะ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องพูดก็ได้นะ แต่เราแสดงสปิริตในการ
เราทำงานแบบโปร่งใสและซื่อสัตย์
ใช่
เน้น เน้น
ใช่
โปร่งใส
ความซื่อสัตย์และโปร่งใสนะ FC
ตรวจสอบได้
ใช่ ตรวจสอบได้ เราซื้ออะไร เรามีบิล
แม้แต่ 40 บาทก็ยังมีบิล
ใช่
ส่วนบิล มาต้อย เอาเอกสารที่ปริ้นไว้มาให้น้าในด้วยนะ
เออ เอาเอกสารปริ้นไว้นะ
เราก็เตรียมเอกสารไว้ให้น้าในแล้วนะ
มีอยู่เหมือนกันนะ
ส่วนของเราเราก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว เราก็ให้มาต่อยปริ้นออกมาแล้ว
ใช่
ส่วนของนายก็ส่งเข้าไปในไลน์มาต่อย
แล้วก็หลังจากที่มอบอะไรเสร็จต่างๆ เนาะ เราก็จะมาชี้แจง
เราก็จะมาชี้แจง
ใช่ สรุปให้ฟังอีกที เหมือนบ้านลุงถนอมน่ะ
คล้ายๆ กัน
เราจะทำ
คล้ายๆ กันเลย
นั้นเลย นะ ก็ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออีกท่านหนึ่งนะ นะคะ ก็กราบขอบพระคุณป้าคิมเนาะ ที่ให้การสนับสนุนสี่สหายเรื่อยมานะ ป้าคิม พี่ใหญ่ทางใต้ แล้วก็ FC หลายๆ ท่าน ไม่เคยทิ้งทีมสี่สหายของเรานะพ่อเนาะ
ใช่
คลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ส่วนผมก็นะ คืนนี้นะ ผมก็หาที่นอนก่อนนะฮะ FC ก็น่าจะมานอนกับรถนะฮะ FC
ไว้ส่ำนี้ละพี่น้องสวัสดีครับผม
นะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ คลิปสั้นๆ ครับ สวัสดีครับ